ทำความสะอาด นี่เห็นไหมมันเดินเลย
ไหน
น่านหยอกกันแล้วอะไรอะไรไปนู่นไป ลุกขึ้น นี่เห็นไหม ไป จะต้องความสะอาดพื้นที่
อะไรทำอะไรกัน ทำอะไรกัน อย่าทะเลาะกัน
นี่ที่น้องได้เดินเล่นเอา
อย่าทะเลาะกัน อย่างโหดอย่างโหด อย่างโหด อย่างโหด
ลุงเดียจะทำความสะอาดที่นอนหน่อย
อย่างโหดนี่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 กัดหัวซะเลย
มันเล่นกันเลยนะ
นี่แน่นี่แน่ กัดหู นี่แน่นี่แน่กัด่หู
นี ไอหมีภูมา อันนี้หมีภูตัวผู้อันนี้
ไหนมีโบ ไหนดู
ช็อกโก้เนี่ยนี่หมีภูตัวผู้เห็นไหม
มีผู้ชาย
นี่ผู้ชาย
ตัวนี้ผู้ชายไอ้ตัวเนี้ยผู้หญิงเหรอ
นี่ โอ้นี่ก็ผู้ชาย หมีภูสองตัวผู้ชายแล้วแน่เห็นไหมเพศทำไมใคร
เหรอ
นี่สองตัวนะเนี่ย
เหรอ
เอ๊
ผู้ชาย
พี่อุ๋งอิงดูเพศผิดหรือเปล่าอ๋อนี่ตัวเมีย
เหรอเอามาเอามา
อันนี้ตัวเมีย หมีภูอีกตัวนะอ๋อพี่อุ๋งอิงดูเป็น
เขา ไปใส่เลยยังมานอนอยู่เนี่ยเขาไปใส่ยังมานอนอยู่เนี่ย
อ๋อหมีภูสองตัวตัวผู้กับหมีขาว
เขาไปเที่ยวกันแล้ว
นี่
เด็กๆ
หมีขาวตัวผู้อ๋อหมีภูสองตัว
นี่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 เขาไปเที่ยวกันแล้วเอายองกัน
ไป มาเดินบ้าง
อืม อืม ไป
ไปทำความสะอาด เพราะว่ามันหมักหมมอยู่2-3 วันเลยเอาแน่หยอกเขาเหลือเกิน
ไปลงไป ลงไป
ปึ๊บ
ทำความสะอาดก่อน
เอาตื่นเลยตื่น นี่น้องไปโดนอะไรมาเนี่ย โดน ช่างมันมันเล่นบ้างเดี๋ยวแม่จัดการเองอ๋อมันโดน ขี้ดินนี่แหละช่างมัน
แล้วจะกินดินไหม
เขาจะไปเอานู่น
อุ้ย ไม่ได้แล้วเดีย
ถังขยะ
จะเบิ้งนี่บ่ได้แล้วนี่
ไม่ไปตรงนู้นดีกว่าไป
ไม่ได้แล้วเอาไว้ตรงนั้นดีกว่าปะ
หญ้า
มอมแมมแล้วนี่เนี่ยปูนตรงนี้ก็ได้
ตรงหญ้าเนี่ย
เนี่ย เกลือขี้ดินเลยไหม
ไม่มันมาธรรมชาตินี่ตรงนี้ไม่ดีอ่ะ
คุณยานมด
ไม่มีมดอ่ะ
กลัวมดกัด
เอาเร็ว เอาก่อนเอาก่อน มาตรงนี้
เห็นไหม เห็นบ่ ขี้ดื้อ ขี้ดื้อนะ
เอาแล้วถูกใจแล้วล่ะทีนี้ อ๋อ น้องไม่เคยเห็นเหรอ น่าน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 
อย่างโหด
น่านน่านไป เออน่านน่านน่านมันเล่นกัน มาตรงนี้ดีกว่า เออมา มาเหยียบหญ้าเหยียบดินบ้างเอา นานเล่นกันเลยมันบอกมันเล่นกันแล้ว
<laughs> ขี้ดินเต็มหัว <laughs> ขี้ดินเต็มหัว
เดี๋ยวแม่จัดการหมดไม่ต้องกลัวปล่อยมันเล่นธรรมชาติ
จริงเหรอ
เออ เห็นไหม ห้ามเจอธาตุดินบ้าง
นี่เขาเป็นผู้หญิง
ไป
เขาเป็นเด็กหญิง
เอาละตรงนี้ไม่สกปรก ไปนะ ไป โอ้โหปล่อยแป๊บเดียว
ดูจะมีมดไหมอ่ะ
ไม่มี เขาเจอสิ่งใหม่ๆบ้าง เขาเดินได้แบบนี้ธรรมชาติก็ตามแม่ก็แล้ว
นะ
แต่ก็ไม่ไกลจากที่นอนก็หรอก
เก็บรังออกอ่ะ
เก็บทำความสะอาด
ลุงเดียจะทำความสะอาดตรงที่พวกเขานอนนะคะ บ้า เมื่อกี้นี่อันส่งฝนใหญ่สิมาไหม ไอหมูนั่งมองอยู่นะตอนเนี้ย บักหมูนั่งแนมอยู่เด้ แต่เฮ็ดหยังบ่ได้ <laughs> อยู่ไกล ได้ยินเสียงไอ้หมูเป็นพักๆนะ เป็นระยะระยะ นั่งแนมอยู่แม่ทำอะไร แม่เฮ็ดหยังน้อนี่ ดีๆออกไปแล่นเล่นค่ะ ปล่อยนางก่อน นางเครียดทั้งวันละ อันนี้เป็นคลิปที่2ของป้านางนะคะ ของมื้อนี้นะคะ คลิปที่2เบิ่งให้แหน่เด้อ เดี๋ยวยังบ่ทันเห็นปูเลยค่ะ ปู เฮ้ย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  มาแล้ว อาบังแจ้งมาหว่างสายๆ เนี่ยบอกว่า น้านาง น้านาง อัน FC โอนเงินมาให้ปู่อีกแล้ว 500 ฮึ ก็เลยว่า ผู้ใด คนใด FC เพิ่นว่า อันค่าปู่ตกเรือพะนะ ถืกแกล้งตกเรือก็เลยปลอบใจปู่นะ 500 นะ ฮึ มาซ่างว่าแท้ ก็เลยว่า คืองงไง งง แต่ก็ดีใจอะ ดีใจนำปู่ แล้วปู่ลาวบ่ทันรู้เทื่อเด้ค่ะ FC โอนให้บ่าวโทนนะ ฝากไว้ให้ปู่ละ 500 แล้วสักพักก็มาบอกอีกว่า เพิ่นทักมาอีกแล้ว ให้ทีมหลังบ้านผู้ละ 200 ค่าเฮ็ดปู่ตกเรือ <laughs> ค่าเฮ็ดปู่ตกเรือว่าซั่น ค่าหัวเราะเยาะปู่ตกเรือว่าซั่น จะแม่นลาวคัก นี่ค่ะ ดู ดู ดูน้อง เอ็นดูนะ กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะ เอาเด็กๆ มาปล่อยให้ลุงเดียทำความสะอาดตรงกรงก่อน ก็หญิงใหญ่ หญิงใหญ่ก็เริ่มแข็งแรงแล้วค่ะ ไม่มีเสียงไอนะ สังเกตอาการไอนะ บ่ได้ยินโตใดไอเลยค่ะ ทุกอย่างกลับมาปกติแล้ว กำลังใจทีมหลังบ้านแหน่เด้อค่ะ กำลังใจด้วยนะคะ วันนี้แม่นาง แม่ฮัก แม่ฮักอีหล่ากาฬสินธุ์นะคะ เพิ่นมาเที่ยวหา เพิ่นฮู้อยู่ค่ะว่าแม่น้อยอีหล่าบ่อยู่ แต่ว่าเพิ่นมาหาป้านาง ป้าวัน บ่าวโทนนะคะ เพิ่นก็คือฮัก คือเอื้อยคือน้องกันนะคะ กับซุมทีมหลังบ้าน ก็คือไม่ใช่เอ็นดูแค่น้องอุ๋งอิ๋ง ไม่ได้รักแค่น้องอุ๋งอิ๋ง รักทุกคนที่ในครอบครัว ผู้หนึ่งบ่อยู่ ผู้หนึ่งอยู่ก็ยังเป็นมิตร เป็นเพื่อน เป็นพี่ เป็นน้องกัน เป็นได้เบิด ฮักแบบบ่มีเงื่อนไขสำหรับเพิ่น บ่วุ่นวาย บ่เรื่องมาก มาซื้อนั่นซื้อนี่มานะ แล้วก็ ผู้สาวอาบังก็มานำ เพิ่นเป็นเพื่อนกันมาด้วยกันนะคะ หลานไผ่ ว่าที่หลานไผ่นี่ล่ะ เพิ่นมา
ผมลงไม่ตีนะอ้วน
ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวฝนเริ่มลงเม็ดค่ะ เดี๋ยวสิย้ายเด็กน้อยก่อน เดี๋ยวย้ายเข้าฮ่มก่อนค่ะ
เด็กกำลังเล่นกันมัน
เด็กน้อยกำลังน่ารักเลย ฝนเริ่มลงเม็ดหน่อยหนึ่งนะ เดี๋ยว เดี๋ยวค่ะ
อ๋อ ไม่นั่นเหรอ
เดี๋ยวอะไรนะ เดี๋ยวก็ เดี๋ยวลุงเดียกวาดก็ทำความสะอาดใกล้เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ เบิ่ง เบิ่ง รถบัสไปแล้ว เบิ่ง ไอ้หมู ไอ้หมูนอนดูแม่ เบิ่ง นอนเบิ่งแม่ เห็นปะ โอ้ย ขาวๆ นะ นอนเบิ่งแม่ ซุ่มนอนเบิ่งแม่ ใส่ลำโพงขาวๆ อยู่นะ กำลังใจทีมหลังบ้าน ฮักแพงคือเก่าค่ะ กฐินนี้มีโอกาสก็มาเด้อค่ะเด้อ เตรียมพร้อม 1 พฤศจิกายนนะคะ ปีนี้เป็นปีที่ 2 ที่แม่น้อยแล้วก็น้องอิงและทุกคนในครอบครัวร่วมกันจัดกฐิน เฮ็ดกฐินสร้างเฮ็ดบุญร่วมกันค่ะ ทำบุญร่วมกันเนาะ เด็กๆ หันหน้ามา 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 ให้ลุงเดียทำความสะอาดอยู่นะคะ เอา เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ ยกกรง ยกกรงไปแล้วค่ะ <laughs> มาเอาเด็กหน่อยไปก่อน ไปลูกไป เห็นนะ เห็นนะ ไปเลาะกลับมาแล้ว ไปเที่ยวกลับมาแล้วแม่ แม่เพิ่น <laughs> สิลูกกระโพไปเว่ได้ดีๆ นี่เธอนี่ ไปลูกไป ให้ลูกกินนม ดีๆ นะ นอนลง นอนลง ดีๆ นอน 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 นอนก่อน ให้ลูกกินนม หานมละ หานมละ อ่ะ ดีๆ นอนลง นอนลงลูก
ทำไม
ตัวนี้ทัน ตัวนี้ทัน นี่เจอแล้ว เจอแล้ว มานี่มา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  มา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 
ทำไม
<laughs> ปวดไปดีๆ
นะ
ย่ำสิลูกเนี่ยผู้บอกผู้เวแห้งนะเข้าใจบ่ เนี่ยของเดีย
มันหมักหมมแมงวัน เอาเป็นใหญ่เลย เลยจะมันรองให้สูงนี่ไม่ต้องกลัวน้ำ
ต้องเอาอะไรรองไหม
ไม่ต้องเดี๋ยวถ้าเกิดน้ำนอกจากหนักจริงๆต้องถูกรองอีก
เอากระเบื้องมาเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวเอาแผ่นกระเบื้องอันนั้นรอง
หนักเลย กว่าจะพามาได้เป็นวิว
เนี่ยซักผ้าให้เขาสะอาดสะอาดเลยค่ะ เครื่องซักผ้าเป็นเครื่องคนละเครื่องเด้อค่ะ FC โหอยู่ดอกบ่ได้เอาไปร่วมไปปนกันเป็นเครื่องซักผ้าเก่าที่เพิ่นบ่ได้ใช้แล้วนะคะ เปลี่ยนแม่น้อยซื้อเครื่องใหม่เครื่องเก่าก็เอาไปซักให้เด็กๆเนี่ยค่ะ เพราะซักมือยังก็ไม่สะอาด เนาะ ใช้แรงปั่นปั่นนานนะคะปั่น เดี๋ยวกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเดี๋ยวป้านางสิซอยลุงเดียเอาอย่างห้องก่อนค่ะเพราะว่าต้องห้องเพราะว่าถ้าฝนมาอัน
มันต้องกันแล้วเสร็จยัง เออ มันรองให้สูงมันก็เลยมันเลย
มันเนาะขึ้นจากพื้นนะ
ใช่
เดี๋ยวช่วยลุงเดียก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะกดไลค์กดแชร์ให้นำด้วยค่ะ ซอยเบิ่งโฆษณาให้นำ ขอบคุณ FC นะคะขอบคุณที่เข้ามาใหม่ขอบคุณที่ช่วยดูย้อนหลังให้นะคะ
กันไว้ก่อน
ติดตามป้านางอีกช่องทางหนึ่งก็คือ Facebook นะคะ ป้านางทีมหลังบ้านน้ององอิง ติดตามได้อีกช่องทางหนึ่งทำความสะอาด ที่อยู่ให้เด็กๆก่อน จะเป็นล็อกหัก ดีๆไปเลาะมาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ รออ่านคอมเมนต์นะคะ สวัสดีค่ะ